ไปต่อค่ะ
เวลา ถวายแก่สงฆ์ จัดสรรเกียรติไม่เป็น ถือว่าไม่สำคัญ
ธรรมชาติสุด
ยิ่งไปกว่านั้น
ๆนู่นนะคะ
อาหารสำหรับ ว่าจัด พิธีฐานอาหาร ที่จะจัดสำหรับแขก การเชิญแขกด้วย มัดระวังแขกเดียว เรื่องพระไม่เคยมา จัดให้ไป
กำลังเดินข้างบนนะคะ
นี่เรื่องอาหาร เมื่อให้ทานไปอย่างนั้น ก็ได้กล่าวได้ว่าเป็นทาสของทาน เครื่องนุ่งห่ม
โอ้ย
เครื่องใช้สอยต่างๆอื่นๆก็เหมือนกัน ตนใช้ ของอย่างไร ที่เป็นของดี แต่ที่ถวายแก่พระสงฆ์ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นของสำคัญ
ทางขึ้นนะคะ
สักแต่ว่า จัดให้ไปให้ครบเครื่อง เป็นว่าจะถวายจีวร ก็ไม่ได้ดูว่าจีวรนั้นดี หรือไม่ดีอย่างไร เพียงแต่ให้ไปเท่านั้น เวลาจะให้ของอย่างอื่นก็เช่นเดียวกัน
ดูวิวกรุงเทพ
ที่พูดนี้ ถ้าฟัง โดยจิตคิดไปอย่างอื่นแล้ว ก็จะนึกว่าพระสงฆ์นั้น คิดแต่จะได้ของดีๆ แต่ว่าเมื่อให้ของที่ไม่ดี อย่างนั้น
นี่
คือไม่ดีเท่าที่ตนมี เท่าที่ตนใช้
เฮ้ย ใกล้แล้วค่ะ
นั้นก็กล่าวว่าเป็นทาสทานทาส เป็นทาสของทาน
ใกล้จะถึงแล้ว
คือสิ่งของที่ให้นั้น มีอำนาจเหนือจิตใจของตน มีความรู้สึก อยู่ภายใต้อำนาจของสิ่งของเหล่านั้น สิ่งของเหล่านั้นเป็นเครื่องกำหนด ความรู้สึก ของตนให้ตกลงไปเป็นทาส ไม่สามารถที่จะ ยกจิต ให้คิดไปในทางที่จะถวายของ ที่ดีๆได้
อยู่วัดภูเขาทองนะคะ
ข้อนี้ต้อง คอยกำหนดให้ดีก็แล้วกัน มิฉะนั้นจะเกิดความรู้สึกว่า พระพูดเอาเปรียบ หรือพระพูดเอาแต่จะได้
โอ้ย
หรืออยากได้ของดีๆ เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ต้องจำแนกประเภทบุคคลประเภทนั้น ว่าเป็นทานทาส ความรำคาญทั้งหลายเราสังเกตดู บางคน
ไม่ค่ะ
อะไรแต่
ถึงแล้วค่ะ
Do not take off your shoe. Do not take off your shoe.
ถึงแล้วค่ะ ถึงชั้นบนของวัดภูเขาทองแล้วค่ะ